สวัสดีครับคุณขวัญ
สวัสดีคร
คัรับวันนี้ที่บูธโอเดงย่ามีขายอะไรบ้างนะครับ
บ ของเรามีขายเยอะแยะมากมายเลย อันนี้เป็น ขนมรสใหม่นะคะบาร์บีคิวแล้วก็รสช็อกโกแลต รุ่นนี้จะเป็นแถมการ์ดนะคะการ์ดอาณาจักรสัตว์โลกค่ะ แล้วก็เราก็ยังมีอัลบั้ม สะสมการ์ดเราจะมีให้เลือกทั้งหมด4ลาย1อัลบั้มจะแถมการ์ดฮาโลแกรม1ใบแล้วก็การ์ดธรรมดา1ใบและขนม2ห่อ ใน1อัลบั้มนี้เราจะเก็บการ์ดได้24ใบ แล้ววันนี้เรามีโปรโมชั่นซื้อของในบูธครบ100 บาทเราจะมีสิทธิ์จับรางวัลได้อีก1สิทธิ์ คุ้มๆกันไปเลยค่ะนี่เลยนะคะรางวัลของเรามี A เป็นเต็นท์ B เป็นกระป๋องแล้วก็ C คือเซตยางลบ ถูกต้องลิขสิทธิ์มากมายและของเรายังมีในร้านหลายอย่างเลยนะคะ มีโคโคลิ รสมะพร้าว รสไก่ย่าง รส spicy รสปลาหมึกรสสาหร่าย อันนี้จะเป็นรสช็อกที่รสชาติแบบเข้มข้นมากๆ งานของเราจะมีถึงวันที่ 17 นะคะเพื่อนๆเดินเข้ามาฮ6ตรงเข้ามาล็อกไอ อยู่บูธที่ A12 นะคะเดินตรงเข้ามาเลยฮ6จะเห็นรูปโลกใหญ่ๆนะคะ เดินมาข้างหลังแล้วเราก็จะเจอบูธโอเดนย่าเลยค่ะ ฝากเพื่อนๆเข้ามาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ งานมีถึงวันที่ 17 นี้นะคะ
บริษัท SPR Food Industry จำกัดค่ะ ผู้ผลิตขนมข้าวโพดอบกรอบมาตรฐานคุณภาพ พร้อมของสะสมที่หลากหลาย จับมือกับองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ NSM พัฒนาสื่อสารการเรียนรู้แนวใหม่ กับการ์ดความรู้อาณาจักรสัตว์โลก ชุด สิ่งมีชีวิตสุดมหัศจรรย์แห่งท้องทะเล หรือเรียกว่า Animal Kingdom Ocean Wonder Card Collection เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ในรูปแบบสร้างสรรค์ สนุกสนานและเข้าถึงเยาวชนได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ โดยการ์ดความรู้ชุดนี้นะคะก็ได้รับการออกแบบนะคะให้ผสมผสานข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ค่ะ เข้ากับภาพประกอบที่น่าสนใจ รวมไปถึงนะคะสามารถที่จะสื่อสารผ่านงานดีไซน์ที่เหมาะกับกลุ่มเด็กและเยาวชน สามารถใช้เป็นสื่อประกอบการเรียนรู้ภายในครอบครัว ห้องเรียนหรือแม้แต่ในกิจกรรมการสะสมอย่างสร้างสรรค์นั่นเองค่ะ สัตว์โลกแห่งท้องทะเลนี้นะคะเขามีสัตว์ชนิดไหนบ้างนะคะ แล้วก็บางทีนะคะก็จะเป็นสัตว์ที่เราอาจจะไม่เคยได้ยิน และก็ไม่เคยรู้เลยนะคะว่าเขายังมีอยู่นั่นเองนะคะ รวมไปถึงนะคะเนี่ยทำให้เราได้รู้เลยว่าเขามีขนาดนะคะอยู่ที่ 5 เซนติเมตรนะคะแล้วซึ่งมีพลังการล่าแค่ 1% เท่านั้นเองนะคะ รวมไปถึงนะคะมีระดับความอันตรายนะคะ แค่ระดับ 1 เองนะคะ แล้วก็ยังสามารถรู้ได้ด้วยนะคะว่า ปลาไหลแก้วเนี้ยเขาชอบอยู่ในความลึกระดับไหนนะคะ รวมไปถึงนะคะความหายากอีกด้วย แล้วก็มีการบอกขนาด มีการบอกแถบประเทศนะคะ หรือทวีปนะคะที่เราจะได้เจอนะคะกับเจ้าปลาไหลแก้วตัวนี้ด้วยนะคะ
สวัสดีครับผมที Jetset'er นะครับผมนะฮะวันนี้ขออนุญาตมามอบเสียงเพลง เพื่อเปิดงานครั้งนี้แล้วกันนะครับผมใครที่อยู่ด้านนอกเข้ามาใกล้ๆกันได้นะฮะมีแฟนเพลง Jetset'er อยู่แถวนี้บ้างไหมฮะ ช่วยกันนะฮะช่วยกันจูบนะ three two one อ้าว นั่งอยู่ตรงนี้ แค่กายฉันก็มีเธออยู่ yeah <laughs> โอ้โห น่ารักมากเลยทุกคนนะฮะ ทางโน้นด้วยนะฮะ อ่ะท่อนต่อไปใครช่วยร้องหน่อยนะ ทุกคนนะพร้อมกันนะ มองดูนาฬิกาพร้อมกันมาสามสี่มองดูนาฬิกาอยาก เยี่ยมเลยจะถามคำที่เก็บไว้
ขออนุญาตถามคุณทีท่านแรกก่อนเลยแล้วกันครับว่า
ครับผม
คือคุณทีเป็นนักร้อง
ครับ
ผมตอนแรกคิดว่าคุณทีน่าจะสะสมพวกแบบว่าแผ่นเสียง
อ๋อนั่นก็สะสมด้วย <laughs> ไปกันใหญ่แล้ว
ก็สะสมด้วย ค่อนข้างหลากหลายเลย คุณทีสะสมอะไรยังไงทำไมถึงเลือกสะสมของเหล่านั้นนะครับ
คือผมว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจนะครับ ในวันที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานมา เรากลับมาได้ดูสิ่งที่เราชื่นชอบอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าสิ่งที่แต่ละอันที่ผมได้มามันมี story บางอันเนี่ยเรานึกย้อนไปถึงสมัยเด็กๆ บางอันเรานึกย้อนสมัยที่เราได้สิ่งนี้มายังไง มีความผูกพันกับตัวละครไหนบ้าง หมายถึงว่ากับเพื่อนที่เรารู้จักกับเพื่อนพี่น้องอะไรไงบ้าง รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้นั่ง time machine กลับไปครับ
คุณแซมก็เป็นผู้ที่มีของสะสมเยอะ
ครับผม
คุณแซมทำไมถึงเลือกสะสมฟอสซิลหรือซากดึกดำบรรพ์ฮะ
ก็สำหรับผมนะครับพวกฟอสซิลเนี่ยครับมันก็บอกเล่าเรื่องราวของอดีตได้
คือตัวของวัตถุชิ้นนั้นไม่ได้เชิงประวัติเชิงจิตใจแบบนั้นละแต่เป็นเชิงคอนเทนต์ข้อมูลของตัวนั้น
ใช่ครับ
ก็เลยเลือกสะสมเป็นซากดึกดำบรรพ์
ครับ ใช่ครับ
ขยับไปที่ท่านรองสักสั้นๆนิดนึงครับทำไมท่านรองสะสมเป็นอัญมณีครับ
เหมือนเป็นนักเก็งกำไร ครับ
การสะสมที่เป็นการเก็งกำไรไปในตัวด้วยนะฮะ
เก็งกำไรพร้อมมีความรู้เรื่องแร่ธาตุนะครับ เรื่องอัญมณีที่มันแบบของหายากอะไรเงี้ย ซึ่งนับวันมันก็จะหมดไป แล้วก็ใน museum ของเราที่คลองห้าเราก็มีการจัดแสดงเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่ด้วย ดังนั้นเนี่ยถ้าจะต้องอธิบายให้กับสังคมอะไรเงี้ยก็ต้องมีความรู้
นอกจากการ์ดฮาโลแกรมแล้ว ยังมีการ์ดสัตว์หายากร่างทองให้เพื่อนๆได้ตามล่ากันด้วยนะ และสำหรับท่านใดที่อยากตามสะสมให้ครบทุกแบบ หลังจากหมดงานนี้แล้วสามารถสั่งซื้อกันได้ที่ Shopee SVR Food Official Shop และจะมีจำหน่ายตามร้านขายส่ง และร้านชำทั่วประเทศ หรือกดติดตามเพจโอเดนย่าขนมในตำนานเอาไว้ เพื่อติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆ